สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำเพิ่มหน้าใหม่ดูนะคะ ก็คือเพิ่มหน้าเพจใหม่ของเว็บเรานะคะ อ่ะ แล้วก็ไปที่แถบหน้าเว็บนะคะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ค่ะ กดเลย แล้วก็ใส่ชื่อเพจนะคะ อ่า อันนี้คุณก็ตั้งชื่อเพจของคุณเลยค่ะ แล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้นนะคะ มันก็จะเด้งมาที่หน้าที่เราตั้งไว้นะคะ เมื่อกี้ตั้งเป็นหน้าคุณสมบัติผู้สมัครไว้นะคะ อ่ะ ตรงนี้ถ้าคุณมีข้อมูลคุณก็ใส่ไปเลยนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยว คุณไปใส่กันเองแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราทำตัวอย่างต่อ อ่ะ ทีนี้ด้านบนเห็นไหมคะ จะมีเมนูคำว่าคุณสมบัติผู้สมัครขึ้นมา สิ่งที่เราเห็นก็คือเนี่ยหน้าแรกคำถามที่พบบ่อยเนี่ยก็คือ ที่เราสร้างหน้าเมื่อกี้ขึ้นมาทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ เนี่ยด้านขวาเห็นไหมคะ อ่ะ ต่อไปเราจะลองสร้างอีกหน้าหนึ่งซึ่งเป็นเมนูย่อยของคุณสมบัติผู้สมัครนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ ปวช กับ ปวส ดู แล้วก็ด้านข้างค่ะ ชี้ไปที่คุณสมบัติผู้สมัครนะคะ จะมีจุดสามจุดขึ้นมา คลิกเลยค่ะ แล้วก็เลือกเพิ่มหน้าย่อยค่ะ แล้วก็ใส่ว่า ปวช ให้ยาวๆหน่อย อ่ะ แล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้นนะคะ อ่ะ ก็จะเด้งหน้ามาที่คุณสมบัติ ปวช นะคะ มันต่างกันยังไงก็คือมันจะไปเป็นเมนูย่อยของคุณสมบัติผู้สมัครเลยค่ะ เดี๋ยวลองชี้ไปที่เมนูด้านบนนะคะ เนี่ย อ่า เห็นปะคะ ชี้ไปที่คุณสมบัติผู้สมัครจะมีเมนูย่อยขึ้นมาชื่อว่าคุณสมบัติ ปวส อ่ะ เดี๋ยวเราลองใส่ข้อมูลดีกว่าค่ะ จะได้เห็นภาพชัดๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองเพิ่มข้อมูลก่อนเนาะอ่ะ แทรก ตรงนี้ขยายได้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้สอนวิธีการแทรกไปแล้วนะคะ ถ้ายังไงลองย้อนกลับไปดูนะคะ อ่ะ ต่อไปเราลองไปแทรกอีกเพจหนึ่งดูค่ะ ไปที่หน้าเว็บ ไปที่รอบนี้เราจะเพิ่มคุณสมบัติของ ปวส แทน แล้วก็ไปที่คลิกตรงที่เนี่ยค่ะ คุณสมบัติผู้สมัครที่จุดสามจุด แล้วก็เลือกเพิ่มหน้าย่อยนะคะ แล้วก็เลือกคุณสมบัติ ปวส แล้วกันค่ะ อ่ะ แล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้นค่ะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเพิ่มข้อมูลค่ะ วิธีเพิ่มก็ไปที่แทรกนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วลองชี้ไปที่เมนูด้านบนค่ะ คุณสมบัติผู้สมัคร เห็นไหมคะ จะมีเมนูย่อยของคุณสมบัติเนี่ยขึ้นมา คุณสมบัติปวช คุณสมบัติปวส นะคะ เข้าใจใช่ไหมคะ อ่ะ ลองคลิกไปที่หน้าเว็บนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเลื่อนเมนูคำว่าคุณสมบัติเนี่ย ไปไว้หลังคำถามที่พบบ่อยนะคะ เราชี้ไปที่คำว่าคุณสมบัติผู้สมัครนะคะ แล้วก็จับคลิกเมาส์ค้างไว้นะคะ แล้วจับเลื่อนลากขึ้นไปข้างบน อ่ะ ขึ้นไปแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็ลองมองเมนูในหน้าเว็บเราดูค่ะ เห็นไหมคะ คำว่าคุณสมบัติผู้สมัครเนี่ย ไปอยู่คำหลังคำถามที่พบบ่อย ไม่งงนะคะ ลองพรีวิวดูค่ะ อ่ะ เนี่ยค่ะ เมนู ตรงนี้นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ คุณสมบัติ เวลาเราใช้ปกตินะคะ นี่นะ คุณสมบัติก็จะมีปช ปส ชี้ไป อ่ะ ลองคลิกดูค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเราจะเพิ่มหน้าเพจ แต่หน้าเพจเนี้ยเราจะไม่ให้แสดงในเมนูนะคะ เพิ่มยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเพิ่มเหมือนเดิมค่ะ ไปที่หน้าเว็บ แถบหน้าเว็บ แล้วก็เลือกกดบวกเนี่ยค่ะ แล้วก็ลองใส่ชื่อหน้าเพจที่เราจะสร้างขึ้นใหม่ แต่ว่าจะไม่ให้แสดงข้างบนนะคะ อันนี้จะใช้เป็นแบบสำรวจ กดปุ่มเสร็จสิ้นค่ะ มันจะเด้งมาที่หน้าแบบสำรวจใช่ไหมคะ และเดี๋ยวมันจะปรากฏเมนูแบบสำรวจอยู่ด้านบนเห็นไหมคะเนี่ย ด้านบนของเมนูเนี่ย เราจะไม่ให้มันแสดงตรงนี้ เราก็มาที่ด้านข้างค่ะ คำว่าแบบสำรวจนะคะ จิ้มไปที่จุดสามจุดค่ะ แล้วก็เลือกซ่อนการนำทาง อ่ะ แค่นี้เอง ข้อมูลด้านบนก็จะหายไปนะคะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองแทรกข้อมูลก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราแทรกแบบสำรวจลงไปเลย จริงๆลงไปเลย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอาแบบสำรวจที่ใช้งานจริงนะคะ นี่นะคะ คลิก แล้วก็แทรกเข้าไป อ่ะ อันนี้เราใช้งานจริงเนาะ เห็นไหมคะ ด้านบนจะไม่มี ทีนี้เราจะใช้หน้านี้ ส่วนใหญ่จะใช้ในการลิงก์นะคะ เราคลิกกลับไปที่หน้าแรกค่ะ เราจะทำการลิงก์ไปที่แบบสำรวจเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ป้ายแถบเลยค่ะ แล้วก็เลือก เลือกส่วนที่เราต้องการจะลิงก์นะคะ แล้วก็กดลิงก์นะคะ มันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมคะ เราจะลิงก์ไปที่ ยู อาร์ แอล ภายนอกก็ได้ หรือว่าหน้าเพจในเว็บเราก็ได้ค่ะ เมื่อกี้เราชื่อว่าแบบสำรวจเฉยๆนะคะ อ่ะ เลือกแล้วก็กดใช้ค่ะ ลองพรีวิวดูค่ะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ลองคลิกดูค่ะ มันจะเป็นหน้าที่เราดึง Google Form ลงมาไหม อ่ะ เห็นไหมคะ หัวเขียนว่าแบบสำรวจ แล้วก็เป็นข้อมูล Google Form นะคะ อ่ะ กดปิดนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะลบหน้าเพจที่เราไม่ใช้ กดไปที่แถบหน้าเว็บนะคะ แล้วก็ไปชี้ที่เพจที่เราต้องการลบนะคะ สมมุติว่าอันนี้ทำมาแล้วไม่อยากใช้หน้านี้แล้วนะคะ ก็ชี้ไปคลิกตรงจุดสามจุดค่ะ แล้วก็เลือกลบค่ะ อ่ะ เท่านี้เองค่ะ อ่ะ เราลิงก์ภายในไปแล้ว เราลองลิงก์ภายนอกดูนะคะ อันนี้คือข้อมูลที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ เราป้ายแถบเลยค่ะ แล้วก็คลิกลิงก์นี่นะคะ ลูกโซ่นะคะ คลิกแล้วก็วาง ยู อาร์ แอล เลยค่ะ อันนี้เราจะลิงก์ไปที่ Facebook นะคะ แล้วก็กดใช้ค่ะ ลองพรีวิวดูนะคะ คลิกค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะ redirect ไปที่ Facebook อ่า เท่านี้เอง ถ้าไงไปลองใช้ดูกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปสอนอย่างละเอียดไว้ที่ end คลิปอันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ